สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดชีวิตชิลๆค่ะ วันนี้ที่บ้านแพ้วเนี่ย อุณหภูมิ สิบแปด องศา ก็หนาวแหละ เพราะว่าที่นี่ปกติก็อากาศจะร้อนอะนะคะ ก็ได้อีก feel นึงเนาะ วันนี้จะมานี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาตัดแต่งต้นกุหลาบซะหน่อย แต่ต้องบอกก่อนนะ ว่าการตัดแต่งหรือว่าการดูแลกุหลาบของพี่ไม่ได้ใช้หลักวิชาการอะไร มากก็ เรียกว่าไม่ได้ใช้หลักวิชาการดีกว่า อยากทำอะไรก็ ทำอย่างที่เรา ชอบ เพราะว่าการปลูกกุหลาบมันเป็นการว่าสร้างความสุขให้ นะคะสำหรับชีวิตช่วงที่เราไม่ได้ทำงานประจำแล้ว ก็ ให้นั้นก็จะไม่ได้ซีเรียสมากมายทำอะไรแล้วก็อยากทำอะไรแล้วก็ทำค่ะ เดี๋ยวมาตัดแต่งกันเลยจริงๆการตัดแต่งเนี่ยเป็นอะไรที่พี่ไม่ถนัดนะ คือมีความรู้สึกว่าเวลาตัดแต่งแล้วมันเสียดายกิ่งอ่ะกลัวเขาไม่โตอะไรอย่างง้นอย่างนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตัดแต่งเนี่ยสำคัญเพราะจะได้ทรงพุ่มที่สวยแล้วก็ออกดอกได้ได้ บ่อยขึ้นนะคะ ก็จะมาต้นนี้นะคะ อุปกรณ์ของพี่ก็จะมีกรรไกรกับแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ ต้นนี้คือเซนอีเทลเบอร์กาค่ะ ดู เป็นกุหลาบพุ่มกึ่งเลื้อย ซึ่งตอนนี้ดูไม่ได้เลยค่ะ ไม่เป็นทรงไม่เป็นอะไรเลย พี่ก็จะตัดแต่งนะ ก็จะตัดแต่งอ่ะตัดแบบนี้ ให้เขาแตกออกข้างนอก เราก็ต้องตัดอย่างนี้ค่ะ อ่าตัดแต่งเดี๋ยวพี่จะใส่ซุ้มนะเนาะ อุ้ยอืมนี่ค่ะ วางไว้ก่อน นี่ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ตัดแต่งอะไรไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวจะใส่ซุ้มด้วย ว้าวชี้ของใครมา นี่นะคะ เดี๋ยวลองเอาซุ้มมาใส่ดูก่อน เราก็ทำแบบ ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมากมายนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ เป็นกิ่งเดี๋ยวพี่ก็จะต้องตัดออกไปนะคะ นี่ค่ะ โอเค กรรไกรไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ขอยืมกรรไกรตัดกล้วยไม้เขามาใช้นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ ตัดเราก็จะตัดตรงที่ ให้ ตาเนี่ยเขาออกด้านนอกไปอยู่ด้านนอก เขาจะได้แตกออกด้านนอกค่ะ โอเค ตัดสั้นไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็แตกค่ะ เมื่อก่อนพี่กลัวมากเลยนะ เดี๋ยวตัดแล้วมันเขาก็จะไม่ไม่เอ่อขึ้นมาอีก กลัวมากกับการที่ ตัดแต่งกุหลาบมาค่ะ ตอนนี้เฉยๆละ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวต้นอื่นเราก็ไปทำกันต่อนะคะ อันนี้ต้นนี้ นี่แต่ละกิ่งเราก็จะให้เขายาวกว่านี้หน่อย แล้วก็จะเอ่อ พันเขาไปกับซุ้มมาค่ะ ให้โค้งๆแบบนี้ ได้แล้วเซนอีเทลเบอร์กาค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้นต่อไปเดี๋ยวเราไปทำกันต่อนะคะ ต้นนี้ดูไม่ได้เลย เพี้ยค่ะ วูวูเซียร่านะคะ เราก็จะตัดแต่งด้วย เอาละ เอาให้เขาออกใบเขาอยู่นอกๆอะค่ะ เอางี้เนื้อออกไปเลย ตัดแต่งยากนะ ใบเขาดูยากอะ บอกก่อนนะว่าพี่ไม่ได้อิงวิชาการใดๆทั้งสิ้น ตัดตามอารมณ์ค่ะ โอ้ดูแล้วสภาพแย่นะเนี่ยต้นเนี้ยนึกว่าจะไม่รอดละ ก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะ เออ อืม นะครับ <laughs> ถัดแล้วเหมือนผู้หญิงซอยผมสั้นเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปต้นต่อไปเดี๋ยวพี่จะต้องเป็นคนถ่ายเองละ เดี๋ยวนะคะ ขอก่อนแค่นี้เดี๋ยวไปไปต้นถัดไปค่ะ ต้นโปรดค่ะแมนต้า ก็พี่ก็พยายามตัดแต่งให้เขาเป็นรูปเป็นทรงอะนะ คือ ให้ให้ดูแล้วแบบเป็นพุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้ตอนนี้มีปัญหาคือเป็นลา ลาแล้วก็เก็บใบออก ไม่ต้องคิดมาก อ่ะ อันนี้ลา นะ ลาใบจุดเนี่ย อันนี้เป็นตัดออกเลย จริงๆควรจะ เด็ดใบออกไม่เป็นไร พี่ตัดออกเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเอาใบออก ดูแลยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับแปลงกล้วยไม้ พวกแมลงพวกอะไรเนี่ยเยอะนะคะ อืม นี่ เต็มเลย ยังไม่ได้เล่าเลยเรื่องเรื่องหอย เรื่องหอยค่ะ หอยที่วันก่อนที่มีอยู่คลิปนึงที่ลงว่าศัตรูที่แท้จริงของต้นไม้ในสวนของพี่คือหอย นั่นเองสาเหตุที่หอยเยอะเพราะว่าตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมันเป็นที่รกร้าง มีแต่หญ้าขึ้นเต็มเลยเพราะนั้นเนี่ยหอยเนี่ยจะเยอะมากเพราะมันชื้นเขาก็จะชอบเดินทางมาตอนกลางคืนค่ะแล้วจะมากินกัดกินต้นไม้ในสวนของพี่โดยเฉพาะเป็นพืชคลุมดินเนี่ยเขาจะชอบกัดกินมากๆเลยก็ไปซื้อยามาชื่อจำไม่ได้ชื่ออะไรเอามาโรยค่ะก็ได้แบบ โอ้หอยเยอะมากเป็นร้อยตัวเลยอะค่ะ เยอะมากแล้วก็กัดกินต้นไม้ของเราไปแล้วอย่าว่าแต่ต้นไม้ตรงนี้เลย แม้แต่ต้นไม้ตรงนู้นนะคะนู่นค่ะ ส่วนกล้วยไม้ที่เราปลูกใหม่หอยก็จะขึ้นไป ไต่ขึ้นมานะคะไต่ขึ้นไปจากเสาด้านล่างขึ้นไปบนโต๊ะหรือว่าเขาเรียกว่าเลนกล้วยไม้ แล้วก็ไปกินกล้วยไม้ ที่เราปลูกใหม่กล้วยไม้อ่อนๆนะคะกินหมดทั้ง ทั้งโต๊ะหรือว่าทั้งเลนกล้วยไม้เลยแหละนะคะหอยที่ ที่ เอายามาโรยเนี่ยนะคะ ซึ่งก็คงเห็นในคลิปแหละเดี๋ยวพี่ แปะไว้ให้ดูค่ะ แล้ววันนี้ก็ตัดแต่งไป นะคะก็คือตัดแต่งเซนอีเทลเบอร์กาแล้วก็ใส่ซุ้มแล้ว วูวูเซียร่าแล้วก็แมนต้านะคะแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะไปทำตรงอื่นต่อค่ะ ตรงนี้เป็นโมนาลิซ่านะคะที่ ปลูกไว้คู่กับเจมานูเอลที่จะให้เขาขึ้นซุ้มโค้งค่ะเขาก็มาได้ไกลแล้วแล้วนะคะ แต่ดอกไม่ใหญ่อะดอกเล็กนะคะแล้วก็ โมนาลิซ่านี่แตกกิ่งเยอะมาก นะคะแตกกิ่งออกมาเยอะมากดูกิ่งนี้นะคะนี่ โอ้ ยาวเลยเดี๋ยวจะต้องจัด ขึ้นซุ้ม ผูกเอาเชือกผูกขึ้นซุ้มนะคะเพื่อจะได้ให้เขาเอ่อไต่ซุ้มขึ้นไป อีกไม่ไกลก็จะไปเจอกันแล้วก็จะได้ซุ้มกุหลาบค่ะ ที่ อย่างที่เราตั้งใจจะสวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ชอบค่ะชอบก็เลยทำ นะคะแล้วก็ต้นนี้ thank you ก็เดี๋ยวต้องตัดแต่งเหมือนกันจะถ่ายไม่ค่อยสะดวกเพราะว่า อันนี้จะต้องถ่ายเองนะคะแต่เดี๋ยวจะตัดแต่งเขาแล้วก็ผูกขึ้นซุ้มอีกทีนึงค่ะ ต้นนี้ First Lady เนี่ยพี่ว่าเลี้ยงยากนะ เลี้ยงยาก First Lady ถ้าเทียบกับ Bishop เทียบกับเชเอ็มมันเอลเนี่ย First Lady นี่ถือว่าเลี้ยงยากแล้วก็มีเนี่ยค่ะโรคเยอะ นะนะคะบางทียังไม่ทันเห็นดอกก็ไปแล้วล่ะค่ะ ส่วนต้นไม้แสนรักก็นี่บิชอปเขาก็ยังสวยออกดอกเยอะนะคะ กิ่งก้านแข็งแรงค่ะ พี่ก็สำหรับบิชอปตรงนี้พี่ตัดให้เตี้ยไม่ให้สูง นะคะ เพื่อเราจะได้ดูดอกเขา แต่ว่าอีกต้นหนึ่ง ก็ให้เขาสูงขึ้น ซุ้มโค้งไปค่ะ กุหลาบมันดูทีไรก็ไม่เบื่อนะ อย่างว่าล่ะ เราชอบทำอะไรนะคะ ก็ไม่เบื่อถึงแม้ว่าจะเหนื่อยบ้าง จะ บางทีก็รู้สึกว่าเออ เพื่อนดูอาจจะบอก เอ้ย มันทำอะไรของมันวะ แต่เออเราชอบไง ชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นละค่ะ โดยเฉพาะ วัยอิสระอย่างเราคือวัย วัยเกษียณ แต่ไม่ได้หมายความว่าเกษียณแล้วไม่ทำอะไรนะ เกษียณแล้วคือวัยอิสระ ทำในสิ่งที่เราชอบต่างหากค่ะ คำว่าเกษียณเนี่ย หมายถึงเกษียณ จากการทำงานประจำ แล้วก็มาทำอะไร ที่เราอยากทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ปลูกต้นไม้ ปฏิบัติธรรม เนาะ ทำอะไรก็ทำไป เฮ้ย ดูต้นไม้ เป็นอะไร อากาศก็เย็น พี่ยาก็ชอบจะมา ดูตอนนี้ <laughs> อันนี้นะ มิยาโกะค่ะ ดอกคมๆ น่ารัก แต่ทำไมเป็นอย่างนี้ เขาโรยแล้วด้วยล่ะค่ะ นะคะ โรยแล้ว ไว้รอดูอันนี้ดีกว่า นี่ อันนี้ <laughs> อาร์ โอ อี นะคะ เดี๋ยวรอดู อาร์ โอ อี ดีกว่า อันนี้ก็ Spirit of Freedom เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะ ที่พี่พบแล้วว่าเขาดูแล ง่าย ง่ายกว่า First Lady อะ แต่ช่วงนี้ <laughs> ตั้งแต่พี่ ป่วยนอนโรงพยาบาลแล้วก็มาเป็นโควิดเนี่ย ก็รู้สึกว่า เขาจะไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อย happy <laughs> เขาเขาไม่ค่อย happy หรือพี่ไม่ happy ไม่รู้ว่า คือดอกไม่ค่อยสวยนะฮะ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ว่ากันไป เรา ปลูกเพื่อความสุนทรีเพื่อความสุข ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวก็สวยเอง <laughs> เอาละค่ะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ พี่ขอเวลาตัดแต่งแล้วก็รดน้ำเขาหน่อย เพราะว่าต้องรดตอนเช้า ตกลงกับน้องสาวแล้วว่าต่อไปนี้เราจะรดน้ำกุหลาบ ตอนเช้าค่ะ เพื่อป้องกัน คุณหอยมา เพราะว่าหอยจะชอบมาตอนกลางคืนค่ะ กลางคืน ถ้าเรารดน้ำเย็น ไอ้พวกพืชคลุมดินต่างๆเนี่ย มันก็จะชุ่มชื้น ก็จะ เป็นแหล่งให้เขาเนี่ยมาอยู่พักผ่อน นะคะ แล้วก็อยู่เลยไม่ไปไหน พร้อมทั้งกินอาหารก็คือกิน ต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะ จากกันไปด้วยนี่ค่ะ ทอฟฟี่ค่ะ ทอฟฟี่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพค่ะ บ๊ายบายค่ะ